โฮโฮสวัสดีชาวโลก อือหือนั่นมันมณี เราไปเก็บมา อะไรนี่ ตรงมณีทิ้งไว้ หน้าที่ได้รับ ได้รับผ้าเช็ดหน้ามา อันนี้มีรอยแดงๆ คราบเลือด ผ้าเช็ดหน้าถูกใช้ รูปวาดบนโต๊ะ <coughs> นี่คือผีมึงใช่ไหม โอเค ผีมึงกูยอมรับเลย ประตูล็อกอีก อือหือ น่าเชื่อถือมาก ผีน่ากลัวมาก ลงไปข้างล่างครับ What the fuck? Come on guys. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร อ๋อมันมันไม่ได้ เยเคมีไฟด้วยปิดด้วยเยส ไฟเทคไฟเทค อืม จังหวะนี้ ต้องเข้าไปแล้ว มันสื่ออะไรบางอย่างมันไปทางนี้ก็ได้ อือฮึ อุ้ย เฮ้ยชิบหายชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคนทุกคนห้องน้ำห้องน้ำ What the fuck?